สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้ยายตุ๋ยมีกล่อง กล่องของขวัญมาอีกแล้วพี่น้อง กล่องใหญ่มาดูกันว่า ในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างเนาะ เขาเพิ่งจะมาส่งให้เมื่อเช้านี้พี่น้องจ๋าแต่ยายตุ๋ยได้ข่าวมาแว่วๆว่า ลูกสาวยายตุ๋ย เขาจะซื้อ ของเป็นของวันเกิดให้ยายตุ๋ย วันเกิดเดือนหน้านะพี่น้องแต่เขาซื้อมาก่อนเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคือ ยายตุ๋ยอะสั่ง เป็นของขวัญให้เขา ยายตุ๋ยบอกว่ายายตุ๋ยจะซื้อ ซื้อของให้เขาวันเกิดเขาตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะพี่น้องจ๋ายังไม่ได้ซื้อให้เขาเนาะ แล้วทีนี้ โอ้ยแกะยังไงเลยเนี่ยพี่น้อง แล้วทีนี้เขาก็เลย แอบซื้อให้ยายตุ๋ยด้วย ต่างคนต่างซื้อให้กันพี่น้องจ๋านั่นเปิดยังไงล่ะเนาะนี่เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อน เขามาส่งให้เมื่อเช้าเนี่ยพี่น้อง อ่ามาดูพี่น้องมาดู เปิดมาแล้วมาเจออะไรอยู่ในนี้ แตรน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  ไม่ได้มาอวดนะพี่น้องแต่จะมาบอกให้ให้รู้ว่า ยายตุ๋ยได้ของขวัญนะเนาะ <laughs> ยายตุ๋ยได้ของขวัญของมันก็ราคาไม่มากหรอกพี่น้องราคาน้อยๆแต่ว่าคือ ของขวัญ ทางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความสุขทางใจที่ได้รับของขวัญจากคนที่รักนะพี่น้องนะ อันไหนเป็นอันไหนก็ไม่รู้นะยายตุ๋ย มันมีทั้งหมดสี่ชิ้นพี่น้องจ๋า นี่ ลูกสาวยายตุ๋ยบอก ให้ยายตุ๋ยเปิดดูได้นะคะ ของไม่ใช่ว่าของที่จะมีราคาเยอะแยะนะพี่น้องจะเอามาให้ดูเป็นของขวัญเฉยๆเนาะ เปิดอันแรกก่อนเนาะสีที่ยายตุ๋ยชอบนี่ก็คือสีชมพูพี่น้องจ๋าน่ารักไหม เป็นกระเป๋าใส่เงินนะคะเนี่ย เป็นกระเป๋าใส่เงินใส่การ์ดใส่อะไร เปิดดูข้างในสิ นี่ นะคะ กระเป๋า Coach Coach นะคะ กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยน่ารักไหมสีชมพู สีชมพู นี่แค่นี้ เอาไอ้นี่ออก เนี่ยพี่น้อง ใบเล็กๆกระจุงกระจิ๋ม เดี๋ยวดูสิ อันนี้คือ เป็นกระเป๋า แกะดูก่อน เอาของลูกสาวยายตุ๋ยออกยังอยู่ในลังอยู่เลยนะพี่น้องนะ นี่ อันนี้เป็นกระเป๋ายายตุ๋ย จริงๆแล้วยายตุ๋ยเป็นคนชอบสีชมพูแต่สีชมพูมีหลายใบแล้วพี่น้อง ลูกสาวยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าสีดำเถอะอย่างนั้น อันนี้เป็น cross body นะ เพราะว่าเราสามารถที่จะสะพายก็ได้ หรือว่าจะจะคล้องแขนก็ได้นะคะ อุ๊ อุ๊ นี่นะคะ นี่คือสายมันนะคะ สายสำหรับคล้องแขนนะคะ แต่อันนี้ก็คือสายที่เราจะใช้คล้องคอสะพาย cross body นะคะ อันนี้ อันนี้คืออะไรหนอ อ๋อไม่มีอะไร นี่แหละพี่น้องจ๋า ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไร แต่ว่าเจ๊ตุ๋ยก็ชอบอยู่เนาะ อย่างนี้ มันไม่ มันไม่เข้ากันนะกับสีนี้ แต่ว่าเจ๊ตุ๋ยมีกระเป๋าสีชมพูอัน อันนึงเนาะ ก็เลยซื้อมาเนี่ยจะเป็นกระเป๋าใส่เงินใส่เหรียญใส่การ์ดอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้คือของยายตุ๋ย และลูกสาวยายตุ๋ย บอกว่าให้ยายตุ๋ยเปิดได้ เพราะว่ายายตุ๋ยเป็นคนจ่ายเงิน <laughs> อันนี้คือซื้อมาเป็นของขวัญให้เขานะคะ เขาซื้อเองใบหนึ่ง แล้วก็ยายตุ๋ยก็ซื้อให้เขาอีกใบหนึ่ง เป็นกระเป๋า ยี่ห้อเดียวกันพี่น้อง Coach เพราะว่ายาย ยายตุ๋ยชอบยี่ห้อนี้เนาะ อันนี้ของลูกสาวนะคะ cross body เหมือนกัน มีสายสะพายด้วย แล้วก็สายคล้องคอด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ของลูกสาวนะคะ นี่ของลูกสาวใบนี้ โอ้ ลายสวย ลายข้างในสวยดี น่ารักดี กระดาษ อะไรเนี่ย นี่น่ารักดีพี่น้อง ข้างใน ข้างในจะเป็นสัญลักษณ์ของไอ้เนี่ย หนังมันดีดีพี่น้อง หนังหนายายตุ๋ยชอบ Coach เพราะว่า เอ่อ หนังของเขาเนี่ยจะแข็งแรง หนังแข็งแรงมากพี่น้อง นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ สวยดี อันนี้คือของลูกสาวนะคะ ใบหนึ่ง แล้วก็ ยังมีอีกใบหนึ่ง เขาซื้อเองใบหนึ่งยายตุ๋ยซื้อให้เขาใบหนึ่ง นี่ใบ อันนี้ใบใหญ่ เดี๋ยวดูสิ นี่พี่น้อง เป็นเหมือนตะกร้าเลย <laughs> เหมือนเหมือนตะกร้าไหมพี่น้องจ๋าอันนี้คือใส่ของได้เยอะนะคะ แบบนี้ ใส่ของได้เยอะเนี่ยเห็นไหมกระเป๋า ข้างในมัน โอ้ใส่ของจุของได้เยอะมากเลยนะอันนี้ ดูสิพี่น้องเออดีว่ะแบบเนี้ย ใส่ของได้เยอะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น นี่มีช่อง ช่องสำหรับที่เราจะใส่เงินใส่พวก พวกของสำคัญเรา เนี่ย แบบนี้ดี เออยายตุ๋ยว่าจะซื้อแบบนี้บ้างแล้วถ้างั้น เพราะว่ามันใส่ของได้เยอะพี่น้อง นี่สะพาย สะพาย cross body ได้เนาะ นี่ของลูกสาวนะคะ อันนี้ แล้วก็มี ของกับจุ้มกระจิ้มอีก ไหนดูสิ แบบเดียวกับของยายตุ๋ยแหละแต่ของลูกสาวจะเป็น แบบนี้เนาะเนี่ยกระเป๋ากระเป๋าเล็กๆกระเป๋าใส่การ์ดนะคะพี่น้อง กระเป๋าใส่การ์ดใส่พวกการ์ดพวกเหรียญพวกอะไรพวกนี้ ก็น่ารักดีนี่เห็นไหม น่ารักดี อันนี้เป็นวันเกิดของ เป็นวันเกิดของลูกสาว ลูกสาวตั้งแต่เดือนที่แล้วยายตุ๋ยเพิ่งจะซื้อให้เนาะ อันนี้นะคะ อีกอันนึงน่ารักดีไหม นี่จะเป็นพวกใส่การ์ดใส่อะไร แล้วก็ วันเกิดยายตุ๋ยเดือนหน้าเขาก็เลยซื้อให้ล่วงหน้านะยายตุ๋ยก็เลยมาเปิดก่อนก่อนวันเกิดนะคะ พี่น้องคะ <laughs> นั่งดูยายตุ๋ยแกะกล่องของขวัญจนเสร็จเรียบร้อย แบบนี้ยายตุ๋ยชอบ อันนี้ของลูกสาว ยายตุ๋ยชอบยายตุ๋ยว่ามันสะมันมันใส่ของได้เยอะพี่น้องจ๊ะใส่ของได้เยอะดี เนี่ย ถ้าเป็น ถ้าใบใหญ่กว่านี้นะพี่น้อง ถ้าใบใหญ่กว่านี้คือ ไปไหนมาไหนใส่ของได้สบายสบาย หนังมันแข็งแข็งพี่น้องจ๊ะหนังแข็งดี หนังมันแข็งดี นี่ อันนี้หนึ่งใบแล้วนะคะ <laughs> แม่ยายตุ๋ยแม่ยายตุ๋ยก็นั่งอยู่กับยายตุ๋ยเนี่ยพี่น้อง นั่งดูยายตุ๋ยแกะของ อันนี้ก็เป็นของลูกสาวอีกใบหนึ่ง อันนี้ก็น่ารักดีพี่น้อง นี่เห็นนะ หนังเขาสวย หนังเขาแข็ง หนังแข็งเป๊ะ อันนี้ก็คือสะพาย cross body ได้นะคะ สองใบ แต่อันนี้เป็นของยายตุ๋ย เป็นของยายตุ๋ยแต่แม่บอกว่าแม่ชอบใบนี้สงสัย สงสัยจะซื้อให้แม่อีกใบหนึ่งหรือว่าอาจจะให้แม่ไปเลยใบนี้ก็ได้ เหมือนของคนแก่ไหมพี่น้อง เหมือนไหม <laughs> สาวๆเขาก็สะพายนะ สาวๆสะพายก็สวยดีเนี่ย สวยดี สามใบแล้ว แล้วก็ นี่ ใส่เงิน ใส่เงินเหรียญนะคะ อันนี้ก็ของลูกสาว ใส่เงินเหรียญ อันนี้ก็ใส่การ์ด โอเคจ้า นี่แหละ เป็นของขวัญ เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกสาวแล้วก็ของขวัญให้ตัวเอง ต่างคนต่างซื้อให้กัน <laughs> ยายตุ๋ยก็ไม่มีอะไรมาทำก็เลยมาแกะให้พี่น้องดู ไม่ได้เอามาอวดอะไรนะคะ เพราะว่าของมันก็ราคามันไม่ใช่ว่าเลิศเลอสแมนแตนอะไรเนาะ แค่นี้แหละพวกเราไม่ต้องใช้อะไรมากมาย ขาดก็ซื้อใหม่ <laughs> แต่ใช้ทนนะคะ อันนี้คือหนังมันแข็งอย่างที่ยายตุ๋ยบอกเนาะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาดูยายตุ๋ยแกะของเนาะ <laughs> แกะของขวัญ เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ